วันนี้นะคะเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงคอร์สเรียน ในขณะที่น้องๆมีวีซ่านักเรียนอยู่แล้ว เพราะไม่ว่าคอร์สเรียนของเรานะคะจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่วีซ่านักเรียนของเราจะยังคงเท่าเดิม ดังนั้นเนี่ยมี 3 สิ่งที่เราจะต้องระวัง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ EduYoung Channel นะคะ วันนี้ขอแนะนำตัวก่อนเลยชื่อจุ๊บนะคะ หรือน้องๆจะเรียกว่าพี่จุ๊บ EduYoung วันนี้นะคะเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงคอร์สเรียน ในขณะที่น้องๆมีวีซ่านักเรียนอยู่แล้ว เพราะไม่ว่าคอร์สเรียนของเรานะคะจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่วีซ่านักเรียนของเราจะยังคงเท่าเดิม ดังนั้นเนี่ยมี 3 สิ่งที่เราจะต้องระวัง ในกรณีแรกนะคะ คอร์สเรียนของเราเกินกว่าระยะเวลาวีซ่าของเราที่เราถืออยู่ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงคอร์สเรียนนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบวีซ่านักเรียนของเรา ให้แน่ใจว่าวีซ่าของเราเนี่ยหมดเมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ยหากระยะเวลาเรียนของเราเกินกว่าวีซ่านักเรียนของเราที่ถืออยู่ เราจำเป็นที่จะต้องต่อวีซ่านักเรียนให้ครอบคลุมกับระยะเวลาอันใหม่ของเราที่เราได้ COE มานะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็เรียนจนเพลิน เที่ยวจนเพลิน ทำงานจนเพลิน โดยลืมที่จะเช็ควีซ่านักเรียนของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเลยค่ะว่าวีซ่าของเราหมดกันเมื่อไหร่ หากใครหาวีซ่าของตัวเองไม่เจอสามารถเช็คได้ที่ Vevo ด้านล่างนี้เลยนะคะ และในกรณีที่2นะคะ คอร์สเรียนจบก่อนวีซ่าของเราจะหมด ซึ่งระยะเวลาวีซ่าของเราเนี่ยเหลืออีกหลายเดือนเลย หากใครต้องการอยู่ต่อในออสเตรเลียแบบถูกต้องตามกฎของวีซ่านักเรียน เราจำเป็นที่จะต้องลงเรียนและหา COE มาเพื่อให้ครอบคลุมระยะเวลาวีซ่าของเราที่เหลืออยู่ และสิ่งที่น้องๆจะต้องระวังนะคะ gap ของระยะเวลาคอร์สเรียนของคอร์สเก่าที่เพิ่งจบไป และวันเริ่มเรียนของคอร์สใหม่เนี่ยมันไม่ควรที่จะเกิน 8 สัปดาห์นะคะ กรณีสุดท้ายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงคอร์สเรียน ซึ่งเป็นการ downgrade เวลาที่เราขอวีซ่านักเรียนเราขอด้วย Diploma แล้วอยู่ดีๆเราขอเปลี่ยนไปเรียน Certificate Course แบบนี้เนี่ยค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องขอวีซ่าใหม่นะคะ แต่หากใครเรียน Certificate อยู่แล้วแล้วย้ายขึ้นไปเรียนเป็น Diploma อันนี้ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่านักเรียนใหม่ แต่ให้ย้อนกลับไปดูที่ 2 ข้อแรกนะคะ ว่าระยะเวลาเรียนกับวีซ่าของเราเนี่ยมัน match กันหรือเปล่า ทั้ง 3 เคสที่เล่ามานะคะ พวกเราเจอกันบ่อยๆ เลยอยากจะมาเตือนให้กับคนที่กำลังจะมาเรียนต่อที่ออสเตรเลีย หรือถือวีซ่านักเรียนอยู่แล้ว ให้ระวังในเรื่องของวีซ่านักเรียนกันด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับคนที่ตั้งใจจะมาเรียนต่อในออสเตรเลีย หรือถือวีซ่านักเรียนอยู่แล้วและวีซ่ากำลังจะหมด สามารถติดต่อทีมงาน EduYoung เข้ามาได้เลยนะคะ พวกเรามีทั้งเอเจนต์นักเรียนที่เชี่ยวชาญในเรื่องคอร์สเรียนในออสเตรเลีย รวมไปถึงทนายวีซ่าที่เคยเป็นเอเจนต์นักเรียนมาก่อน สำหรับวันนี้พี่จุ๊บขอลาน้องๆไปก่อนนะคะ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.